แดดยามเช้าหลังฝนตก กับริมคลองครับ ก็เลนถนนที่ ไม่มีรถมีแต่เลนคนและจักรยานวิ่งนะครับ อะไรจะฟินขนาดนี้ครับ <laughs> อากาศดีมากๆสด สูดโอโซนเต็มปอดครับ กลิ่นเขียวขจีจากต้นไม้ หลังฝนตก สุดยอดเลยครับ สดชื่นเต็มปอดครับ โอ้สดชื่นนี่ครับเรานักวิ่งอัลต้าไม่กลัวอยู่แล้วครับ <laughs> ก็ด้านหลังผมตรงนี้นะครับเป็น ร้านอาหารนะครับมีไข่กระทะข้าวมันไก่นะครับกาแฟ ก็เพื่อนๆเป็นจุดพักทานข้าว ก่อนวิ่งหรือหลังวิ่งได้เลยนะครับ ผมว่าร่มรื่นนี่ครับนั่งชิวๆฟังเพลง ชิวๆสบายๆครับ ก่อนกลับบ้านนะครับเติมพลังก่อน ผมว่าเป็นส่วนที่ดีมากๆส่วนหนึ่งเลยนะครับครบ สวัสดีครับวันนี้คุณอยู่กับผมแอดโอ๊ต After Work นะครับ ในวันนี้นะครับผมจะมา พามารีวิวนะครับสวนวารีภิรมย์นะครับ สวนที่ดีอีกหนึ่งสวนนะครับอยู่ตรงคูซ้ายหนองจอกนะครับ ก็ตอนนี้ผมขับรถมาถึงแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะลงไปดูกันนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้าง ก็สถานที่จอดรถเยอะเพียงพออยู่นะครับยาวตลอดแนวเลย จอดได้เยอะอยู่ครับ อีกตรงนั้นก็มีร้านเช่าจักรยานให้เช่าปั่นด้วยนะครับ ปั่นด้านในได้ครับ ร้านจักรยานครับเช่าได้ ค่าบริการเพียง30 บาทครับ อันนี้ก็เหมือนกัน อีกที่หนึ่ง30 บาทเหมือนกันครับ30 บาท ก็ด้านในนะครับจะมีที่จอดอยู่ส่วนหนึ่ง แต่ก็ไม่เยอะมากครับจอดริมข้างนอกดีกว่า ด้านซ้ายมือผมตรงนี้เป็นออฟฟิศนะครับก็มีห้องน้ำอยู่นะมาเข้าได้ ค่อนข้างสะอาดนะครับ ด้านในมีพื้นที่สนามเด็กเล่นแล้วก็พื้นที่ออกกำลังกาย ยืดเหยียดนะครับ ก็สามารถมาออกกำลังกายตรงนี้ได้นะครับถือว่าเป็นจุดรวมพลของทีมนักวิ่งนะครับ สวนวารีภิรมย์ ก็เดี๋ยวผมจะลองกดนาฬิกาดูนะครับ หนึ่งรอบว่าจะกี่โลนะ เดี๋ยวเราเริ่มไปกันครับ <laughs> เริ่มแล้วนะครับ กาแฟนะ ข้างในถ้ามาวิ่งตอนเช้ามืดหรือตอนเย็นผมว่าน่าจะเหมาะนะครับ ในตอนประมาณ7 โมงกว่าแล้ว แดดค่อนข้างแรงอยู่ <laughs> ต้นไม้ ไม่ถึงว่า เยอะมากนะครับ อาจจะร้อนนิดนึงต้องวิ่งตอนเช้าๆหรือตอนเย็นหน่อย ตรงซ้ายมือผมเป็นสะพานเดี๋ยวจะเดินไปดูนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ รอบหนึ่งน่าจะประมาณเกือบๆ5 โล4 โลกว่า ผมเคยมาอยู่หนึ่งรอบครับ แต่นานแล้วเป็นปีแล้วหรือ2 ปีเนี่ยครับ รอบหนึ่งไกลอยู่นะครับ สะพานสวยนะฟัง เดี๋ยวเราไปดูกัน ไปเรื่อย อ๋อนี่ครับ ตรงนี้เป็นอีกจุดหนึ่ง ถ่ายรูปคู่กับสะพานได้สวยเลย นี่ด้านหลังนะ สวยเลยครับ ค่อนข้างร้อนนะครับ7 โมงกว่า ต้นไม้ไม่ได้ ต้นไม้เยอะครับแต่ว่าไม่ได้ครอบคลุม ถึงบริเวณพื้นที่วิ่งครับ อาจจะร้อนนิดนึงนะครับ มาช่วงเช้าๆสัก ตี 5 6 โมงเนี่ยกำลังดีเลยแล้วก็ ช่วงเย็นนะครับ ผมว่า เหมาะกับการวิ่ง Longrun อยู่นะครับ ธรรมชาติดีครับ ตรงหนองจอกนี่ก็คือยังเป็น ชนบทธรรมชาติอยู่นะครับ ผมว่าบรรยากาศดีครับสวนนี้ สูดออกซิเจนเต็มปอดครับ <laughs> ด้านขวามือผมเป็นทุ่งนานะ ฟิวธรรมชาติมาก ด้านซ้ายมือ ตลอดเส้นทางนะเป็น คลองเล็กๆครับ สวยงาม เพราะวิ่งฟิลนี่ตอนเช้านี่น่าจะสดชื่นมากครับ เช้าวันนี้นะครับ <laughs> ถึงทางแยกแล้วตอนนี้เป็นซอยที่วิ่งเข้าไปได้อยู่นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปรอบใหญ่ ดูว่ารอบใหญ่หนึ่งรอบไปกี่รอบเผื่อว่า จะเป็นเส้นทางแนะนำให้เพื่อนๆมาวิ่ง Longrun ที่นี่ครับ ผมว่าก็ รอบหนึ่ง5 โลนี่ก็เยอะอยู่นะครับ คือแบบวิ่งมาเนี่ยเข้ามาหายไปข้างในเลยครับนัดเพื่อนอีกทีเจอกันอีก5 โล <laughs> แต่แบบจะเข้ามาเพื่อนอีกรอบหนึ่งข้างในนี่คิดดีๆนะครับเพราะไกลอยู่5 โล ก็ ดีครับ พอมีพี่ที่รู้จักด้วยวิ่งที่สวนหนองจอกมาวิ่งที่นี่ ข้างในเป็นสวนกีฬานะครับ เข้าไปข้างในได้อีก อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ ว่าผมอยู่ ในเลนจักรยานหรือเปล่าหรือว่า ต้องเป็นเลนวิ่งด้านในตรงนู้น ไม่แน่ใจ เหมือนกันนะครับไม่ได้มาบ่อยเลยไม่แน่ใจแต่ก็ไปได้ครับ พี่เจ้าหน้าที่ไม่ได้ว่าอะไร ว่างนะครับบรรยากาศดี ดีมากครับ ไม่มีใครตามมาแล้ว แล้วมีแต่จักรยาน <laughs> สงสัยจะอยู่เลนผิดหรือเปล่า ไปวิ่งอยู่ฝั่งนู้นนะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดินน่าจะไปเจอกันตรงข้างหน้าตรงนู้น หรือเปล่า น่าจะใช่นะเนี่ยผมอยู่เลนผิดแน่เลย <laughs> เพราะมีแต่นักวิ่งอยู่เลนฝั่งนู้นนะ เดี๋ยวขอดู อ๋อ นู่น จะไปเจอกันตรงนู้นสะพานนู้นนะครับ มีสะพานอยู่ข้างหน้าตรงนู้น ทางวิ่งทางจักรยานเจอกัน ไม่เป็นไรเรามา ผิดแล้วก็ไปอีกหน่อย แล้วก็ถึงแล้ว วิวดีมากเลย ริมน้ำ จ็อกต่อไปอีกนิดนึงครับ เดี๋ยวก็ถึงแล้ว สบายสบาย มีบ่อปลาด้วย ที่ชาวบ้านเลี้ยงครับต้นกล้วยเต็มเลย ธรรมชาติสุดๆครับ <laughs> แดดอยู่ข้างหลังผมเนี่ย ตอนนี้เป็นแดดหลังฝนตกนะครับเมื่อเช้ามีฝนตกมาช่วงตี 5นะครับ ก็แดดจะค่อนข้างแรงนิดนึง ถึง จุดชมวิวบ่อปลาแล้วครับ นี่ บัว เต็มครับ บ่อไปเลยเลยครับ สุดๆครับ นี่คืออะไรทำดีเลยนะครับ เนี่ย ผมมีป้ายอยู่ข้างหน้าแล้วกันเข้าไปดู ทำดีเลยอนาคตน่าจะเปิดหรือเปล่า เป็น อ๋อทำดี เป็นบ้านพักผู้สูงอายุ บึงสแกงามครับ อยู่ในสวนด้วย มันทำดีมากเลยนะครับ ในบ้านผู้สูงอายุอยู่ในนี้ด้วย ทำดีมากครับ สุดร่มรื่นนะ ตอนนี้นะครับนาฬิกาเตือน2 โลแล้ว ก็ตอนนี้อยู่ในโซนที่ร่มหน่อย มีสบายหน่อยครับเพราะว่าต้นไม้เยอะ แล้วก็เป็นช่วง เงาของแดดด้วย <laughs> ก็ตรงโลที่2นะครับ รอบนอกนะครับก็จะมีห้องน้ำอยู่อีกจุดหนึ่งตรงนี้ ตรงสะพานเนี่ยครับพอดีเลย ตรงสะพาน ก็จะมีห้องน้ำหนึ่งจุด ว่าเพื่อนๆสามารถแวะข้างในได้นะ ถ้า ลืมเข้าข้างนอกมีอีกที่หนึ่ง เราไปต่อ สะพานที่เราเห็นเมื่อตรงข้ามสักครู่นี้ครับ ตอนนี้เป็นโซน ต้นไม้ไม่ค่อยมีครับ แดดเปรี้ยงล้วนๆครับตอนนี้ แดดเปรี้ยงครับตอนนี้ โซนแดดแล้วตอนนี้ โอ้สดชื่นนี่ครับเรานักวิ่งอัลต้าไม่กลัวอยู่แล้วครับ นี่มันจุดถ่ายรูปอีกจุดนะครับ ข้างหลังสวยเลยวิว พอตอนนี้เราเลาะมาเรื่อยๆนะครับ เข้าโลที่2.5 โลครับ ครึ่งทางแล้ว ก็ โปรแกรมเดือนนี้นะครับมิถุนายน ผมมี แข่งเทรลนะครับ วันที่29นี่ครับเป็นเทรลแรก ที่ พาหุนาคเทรลที่สุพรรณบุรีนะครับ ก็ ลงไปในระยะ9 โลนะครับ เพื่อนๆท่านใดไปเดี๋ยวพบกันนะครับ เป็นประสบการณ์ใหม่ที่น่าจะสนุกมากครับ แดดยามเช้าหลังฝนตก กับริมคลองครับ ก็เลนถนนที่ ไม่มีรถมีแต่เลนคนและจักรยานวิ่งนะครับ อะไรจะฟินขนาดนี้ครับ <laughs> อากาศดีมากๆสด สูดโอโซนเต็มปอดครับ กลิ่นเขียวขจีจากต้นไม้ หลังฝนตก สุดยอดเลยครับ สดชื่นเต็มปอดครับ <laughs> ตรงนี้น่าจะเป็นทางเชื่อมครับระหว่าง เมื่อกี้ ที่เราเห็น คนวิ่งกันเยอะๆอันนี้น่าจะเป็นเลนวิ่งครับ ตรงไปนี่ ก็ได้เป็นเขาบอกเป็นเลนจักรยานแต่ว่า มีคนไปอยู่นะครับผมว่าไปทั้งสองทางครับไม่มีใครเข้าว่าหรอก ก็เมื่อสักครู่น่าจะเป็นทางร่วมของนักวิ่งที่วิ่งกันเยอะๆนะครับเพราะมันร่มครับ วิ่งได้อยู่ช่วงเช้าอะ แดดออกแล้วก็โซนเมื่อกี้ยังร่มอยู่ เห็นมีต้นไม้เยอะนะครับ นี่ โซนแดดล้วนๆครับ <laughs> แดดล้วนๆตรงนี้ เดี๋ยวเราวิ่งกันดีกว่าเพราะว่ามันร้อนมากเลย ไม่มีต้นไม้เลยมีแต่ต้นหญ้านะครับ <laughs> เราวิ่ง เร็วผ่านตรงนี้ไปดีกว่า ร้อนเปรี้ยง แดดร้อนมากครับ เลนนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่มีสนามกีฬาก็ ที่เป็นคอร์ตนะครับผมว่า จุดโซนตรงนี้ครับ เป็นทางยาวเลยผมว่าเป็นกิโลนะครับ เพื่อนๆสามารถมาลงคอร์ตตรงนี้ได้นะครับ ทางวิ่งตรง ไปกลับผมว่าพอได้อยู่นะครับ ถ้าไม่มีสนามกีฬาพื้นแดงหรือพื้นฟ้านะครับ ตรงนี้ก็พอได้นะครับผมว่า ดีเลยแหละ ตรงรวดเดียวครับยาวๆน่าจะเกือบกิโลนะครับ ถึงทางแยก ขวามือวนไป ที่เดิมที่เรามานะครับ ซ้ายมือเป็น สะพานเมื่อสักครู่เมื่อกี้นี้ และมีสวนเด็กเล่นอยู่ ก็เดี๋ยวเรา ขึ้นไปสะพานดูนะครับก็ได้6 โล 3นะครับ ก็อาจจะไม่ครบรอบนะครับ แต่ผมวนกลับมาก็ได้ ขึ้นไปดูก่อน นี่โอ้โห สะพานสวยมากครับ บรรยากาศดีครับ นี่ตรงนั้นเป็น บึงน้ำขนาดใหญ่ สวยงาม แต่ตอนนี้แดดร้อนครับ <laughs> เพราะถ้าเรา นี่ เพราะถ้าเรามาทางแยกเมื่อกี้เนี่ย มันจะเป็นเส้นตรงนี้ครับ วิ่งคู่ขนานกันมา ไปจบที่ตรงนู้น ก็ ระยะทางก็ ถ้าจำไม่ผิด4 โลกว่าๆเกือบ5 โลนะครับ เหมาะกับการมาพักผ่อนนะครับยามเช้าวิ่งออกกำลังกายชิวๆ easy easy นะครับภายในวันหยุดนะครับ นี่มีทางลงด้วย เราลงไปดูกัน นี่ สบายนะครับ เราไปต่อทางนี้เลยนะครับ ทางนู้นก็ไม่น่ามีอะไรก็วนไปตรงนู้น ก็จบที่สะพานตรงนู้นแล้วก็ ไปถูจุดเริ่มต้นนะครับ แต่เส้นเนี้ยเดี๋ยวลงไปดูกันว่า มันเลาะไปไหนได้บ้างครับ แต่ผมว่าไปเจอตรงที่เดิม อ๋อที่เรามาเมื่อเช้า อ๋อจุดเริ่มต้นเหมือนกัน แต่ไวกว่าครับ มาจุดเริ่มต้นที่เราสตาร์ทเมื่อกี้ที่มี สวนเด็กเล่นนะครับ แต่ไวกว่า ผมลงมาอีกฝั่งหนึ่ง ของสะพานนะประมาณ200เมตรนะครับก็เดี๋ยวผมขอกดหยุดนาฬิกาตรงนี้นะครับแล้วไปเริ่มจุดที่เดิมเมื่อกี้เดี๋ยวผมจะวนให้ดูว่า รอบนึงมันกี่โลนะครับ ขอหยุดนาฬิกาไว้สักครู่นะครับ ทดไว้200เมตรนะครับ ก็เดี๋ยวเรา เดินย้อนกลับขึ้นสะพานครับ ไปสู่จุดแรกนะครับ ที่เรามาเมื่อกี้ ชุ่มเลยครับชุ่มไปด้วยเหงื่อครับ <laughs> ร้อนมาก ตอนนี้เวลา น่าจะ8 โมงแล้วนะครับ น่าจะ8 โมงแล้ว ร้อนเลยครับตอนนี้ มีเรือเป็ดให้ปั่นด้วยนะครับที่สวนนี้ ปั่นในบึงนี้ครับ ตอนเย็นน่าจะเปิดนะครับ ตอนนี้ผมลงมาอีกฝั่งครับขออนุญาตกด นาฬิกาเดินต่อนะครับ อ๋อ ทดไว้นะครับ ประมาณ 200-300 เมตรนะครับเดี๋ยวเราไปต่อกัน ว่ารอบหนึ่งมันจะกี่กิโล เอาไว้ชัวร์นะครับเพราะว่าผมก็ ไม่ค่อยมั่นใจวิ่งมานานแล้วปี2 ปีแล้ว นี่มาเป็นครั้งที่2นะครับ โอ้รังนกเยอะมากครับ ไม่รู้กล้องเห็นไหมนะครับ เต็มต้นนี้นะครับ นั่นจะเกิด20 รังนะสวยมากเลย ธรรมชาติมากครับ ธรรมชาติมากเลยรู้รังนกเต็มเลย อันนี้เป็นเส้นทางเมื่อกี้ที่ผมชี้มาเป็นคู่ขนานกับสะพาน แขวนนะครับ วนมาครบ1 รอบแล้วนะครับ จบที่4 โล 5นะครับลบไป2 โลก็ ประมาณ4 โลต้นนี้นะครับ4 โล 2 4 โล 3รอบหนึ่ง ก็ถือมาวิ่ง Longrun ได้นะครับ สบายสบายเลย ก็ด้านหลังผมตรงนี้นะครับก็เป็น ร้านอาหารนะครับ มีไข่กระทะข้าวมันไก่นะครับ กาแฟ ก็ เพื่อนๆเป็นจุดพักทานข้าว ก่อนวิ่งหรือหลังวิ่งได้เลยนะครับ ผมว่าร่มรื่นดีครับ นั่งชิวๆฟังเพลง ชิวๆสบายๆครับ ก่อนกลับบ้านนะครับ เติมพลังก่อน ผมว่าเป็นส่วนที่ดีมากๆส่วนหนึ่งเลยนะครับ ครบ ถึงว่าพี่ที่สวนหนองจอกบอกมาสภากาแฟ น่าจะร้านนี้ครับนั่งตรงนี้แหละ คิดว่าแต่วันนี้มาไม่เจอครับ ไม่รู้วันนี้มาหรือเปล่าหรือว่ากลับกันไปแล้วครับ <laughs> เพราะตอนนี้นะเดี๋ยวผมกำลัง จะเดินกลับไปที่รถนะครับ แล้วก็ กลับไปที่บ้านทำงานต่อนะครับ มีร้านอาหารเยอะอยู่นะครับสองข้างทาง แล้วก็กลับมาถึงแล้วนะครับ และวันนี้คือการรีวิวสวนวารีภิรมย์นะครับ ตรงหนองจอกนะครับ ตรงคูซ้าย เป็นสวนรอบหนึ่งประมาณ4 โล 2นะครับ เพื่อนๆสามารถมาวิ่ง Longrun ที่นี่ได้นะครับ ก็ ธรรมชาติดีครับ บรรยากาศดีสูดโอโซนเต็มๆนะครับ แล้วมีร้านอาหารร้านกาแฟ ครบครับ ก็วิ่งจบเติมพลังก่อนกลับได้สบายๆเลยนะครับ เป็นอีกหนึ่งสวนที่แนะนำนะครับ ในการวิ่ง Longrun หรือว่าวิ่ง easy วิ่ง fun run นะครับ รอบหนึ่งก็คือจบเลย เรียบร้อย 4 โลนะครับ ก็ชิวๆ มาช่วงเช้าหน่อยนะครับ ประมาณ ตี 5 6 โมง 7 โมงครึ่งนี่แดดเริ่มมาแล้วนะครับ ก็ ลองบริหารเวลาดูนะครับ หรือว่าช่วงเย็นนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ที่สวนที่น่าวิ่งตรงชานเมืองกรุงเทพนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมขอรีวิวประมาณที่นี้นะครับ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะครับ ท้ายนี้นะครับ รบกวนกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆจากเรานะครับ สำหรับวันนี้ครับผมแอดโรด After Work ไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชมมาถึงตอนนี้นะครับ สวัสดีครับ